ครับ สวัสดีครับหมอพืชอานนท์นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะทดสอบฉีดโนคะนาโนเซรั่มสารสกัดเข้มข้นพืชนะครับ กับสมุนไพรไทยนะครับ ผมหัวไพลหรือว่าต้นว่านไฟนะครับ ภาษาอีสานเรียกว่านไฟนะครับ หรือว่าไพลนะครับ ผมที่เราปลูกไว้นะครับ เป็นสมุนไพรที่หมอพืชอานนท์สนับสนุนการปลูกให้กับชาวบ้านนะครับ ไพลตัวนี้ก็คืออายุประมาณสามเดือนนะครับสุอายุสามเดือนนะครับสุ อ่าอายุสามเดือนนะครับผมเนี่ยต้นเข่งนะครับ ดูต้นเข่งต้นนี้ไว้เด้อนะทำการฉีดครั้งแรกนะครับผม สารสกัดเข้มข้นนะครับ ดูดซึมได้ทุกอนูเลย เดี๋ยวเราทำการฉีดพ่นกันนะครับ ครับผมหมอพืชอานนท์นะครับ จะมาฉีดโนคะนาโนเซรั่มพืชสารสกัดเข้มข้นของเรากับสมุนไพรไทยนะครับ ว่านไฟนะครับ ผมหรือว่าต้นไพลนะครับ ต้นไพลอ่าเนี่ยต้นเข่งต้นเดิมนะครับผม อ่าว่านไฟครั้งที่สองที่เราจะทำการฉีดพ่นนะครับ ผมทำการฉีดพ่น นะครับ ผม เดี๋ยวเราทำการฉีดพ่นได้แล้วนะครับผมครับผลมาติดตามดูผลการ แปลงสาธิตนะครับ แปลงว่านไฟนะครับ ที่เราฉีดพ่นโนคะนาโนไปสั่งอองครั้งนะครับ ผมว่านไฟหรือว่าหัวไพลนะครับ ที่ฉีดพ่นโนคะนาโนไปสองครั้งนะครับ ต้นตอนนี้นะครับ ผมเกือบเท่าอกแล้วนะครับ สูงเกือบเท่าอกนะครับ ดูหน่อนะครับ ผมอายุสามเดือนนะครับ ผม ดูหน่อนะครับ ผมก็ตะพุตะพือออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกต้นนะครับผมแต่ละต้นนะก็จะมีห้าหกต้นแล้วนะครับ ผม สูงมากนะครับ ผมสูงมากสูงเอาการเลยนะครับ ผมนี่ต้นเข่งนะครับ ต้นเข่งที่เราฉีดพ่น ที่เราทดสอบวันนั้นนะครับ ผมแต่ละต้นก็คือจะห้าหกต้นหมดเลยนะครับ ผม ก็กำลังแตกตะพื้ตะพือผมปลูกให้ชาวบ้านปลูกห้าสิบคูณห้าสิบนะครับ ตอนนี้กำลังเหลือประมาณสามสิบแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปดูแปลงที่ไม่ได้ฉีดพ่นกันนะครับ ผมอ่าที่ยังไม่ได้ฉีดพ่นก็มีนะครับ ผม ที่ยังไม่ได้ฉีดพ่น เห็นไหมครับ ผม ที่หมอพืชอานนท์ยังไม่ได้แนะนำให้ฉีดพ่นนะครับ ผม จะต่างกันมากเลยไหมครับ ผมเต็มที่ก็คือจะมี อ่า สองต้นใช่ไหมครับอ่าสองต้น ประมาณนี้นะครับ ผมสองต้น อ่า สูงเท่าเข่า นะครับ สูงเกือบเท่าเข่านี่แหละครับ เต็มที่นะครับ ผมนี่คือแปลงที่ยังไม่ได้ฉีดพ่นโนคะนาโนนะครับ ผม
ขอเชิญลงทะเบียนเพื่อสั่งจองผลิตภัณฑ์ ได้ตั้งแต่บัดนี้ ทางคลังอำเภอจะดำเนินการจัดส่งสินค้าถึงพื้นที่การเกษตรของท่าน พร้อมให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ